อรุณสวัสดิ์ครับชาวนาทุกคนครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลงนาอีกแล้วครับ ลงมาดูความสวยงามของข้าวมะลิ พันร้อยห้านะครับ นาแปลงนี้เราทำการเพาะปลูกเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นนาหยอดนะครับ การหยอดนาข้าว พร้อมกับหยอดปุ๋ยไปในครั้งเดียวกันครับ โดยใช้ปุ๋ยสูตร สามสิบศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อเป็นการเร่งรากให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากข้าวอายุได้ สิบห้า หรือ ยี่สิบ วันครับ เราก็จะทำการ เอาน้ำเข้าแล้วก็ ทำการหว่านปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ เพื่อบำรุงต้นบำรุงใบนั่นเองครับ หลังจากอายุข้าวได้ สี่สิบ วันครับ หรือว่าหลังจากที่เราหว่านปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ไปแล้วครับ เราก็จะทำการหว่านปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ เพื่อเป็นการ รับท้องรับรวงไปในตัวทีเดียวนะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับ เรามาดูความสวยงามของข้าวแปลงนี้นะครับ สวยงามมากครับ หลังจากที่เราให้ ปุ๋ย ไป ครั้งสุดท้ายครับ การให้ปุ๋ยแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะให้ปุ๋ยไม่มากเท่าไหร่นะครับ จะให้ปุ๋ยแต่ละสูตร ประมาณไร่ละ สิบกิโลกรัมนั่นเองครับ ไม่เอามากครับ ถ้าหากเราให้ปุ๋ยมากกว่านี้ครับ ก็จะทำให้ข้าวสวยงามเกินไป ก็จะทำให้เกิดโรค ติดตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคของหนอนกอ หนอนม้วนใบ หรือว่าเชื้อราต่างๆนะครับ ก็จะติดตามมา เพราะฉะนั้นเราให้ ไร่ละไม่เกิน สิบ กิโลกรัมนะครับ ก็จะสามารถควบคุมโรคต่างๆได้นะครับ ช่วงนี้เราก็จะให้เพื่อนชาวนาชาวไร่นะครับ ได้ดู ผลผลิตหรือว่า วิวสวยๆของข้าวแปลงนี้กันนะครับ เชิญชมครับ